สวัสดีสมาชิกรถมือสอง Channel ทุกท่านด้วยนะครับ สิ้นสุดการรอคอยกับหลายคนที่หา เอส ยู วี เครื่องยนต์ดีเซล ดีๆ สภาพใหม่ๆ มาแล้วนะครับ กับ Mazda CX-5 สองจุดสอง XLD ปี สองพันสิบหก เครื่องดีเซล เลขไมล์น้อยมากๆครับ หนึ่งแสนห้าพัน กว่ากิโลไมล์แท้ๆเลย หนึ่งแสนห้าพัน กว่ากิโลไมล์น้อยๆเลย คันนี้ Mazda สวยมากๆครับ ทั้งนอกทั้งในนะครับ ถือว่าเจ้าของเดิมดูแลอย่างดีนะครับ สุดประหยัดมากๆเลยนะครับ ถือว่ารถเครื่อง Skyactiv ของ Mazda เนี่ยไม่ต้องคิดอะไรมากครับ เขาการันตีในเรื่องของการประหยัดน้ำมัน การอัตราเร่งช่วงล่างที่ดีมากๆครับ เบาะภายในสวยใสหน้าจอเดิมๆ สวยๆเลยนะครับ คันนี้นะครับจอดอยู่รามอินทรารถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ เปิดในราคาสุดว้าว สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาท ต่อทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ มีคู่มือพร้อมจัดพร้อมโอนล้านเปอร์เซ็นต์ รีบด่วนๆนะครับ ต่างจังหวัดก็ออกได้นะครับ ใครๆก็ออกได้ เครดิตดีไม่ดีมาคุยกันก่อนครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ครับ